สองปราสาทเดือดค่ะไทยเสิร์ฟรัวอีกแล้วส่ง F16 Gripen ถล่มจุดยุทธศาสตร์เขมรใกล้ตาควายตาเมือนธม สถานการณ์ชายแดนไทยเขมรเดือดร้อนแรงอย่างต่อเนื่องนะคะภายหลังโฆษกกองทัพบกได้กล่าวถึงสถานการณ์ล่าสุดว่าเขมรยังมีการเคลื่อนไหวด้วยการใช้อาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลยิงเข้ามาในฝั่งไทยบริเวณหน้าแนวมีการปะทะในหลายๆจุดอย่างต่อเนื่องพบมีอาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลไปตกนอกเขตพื้นที่เป้าหมายทางทหารจำนวนมากในจังหวัดสุรินทร์ ฝ่ายไทยเรามีความจำเป็นที่จะต้องใช้ปฏิบัติการทางทหารดำเนินการตอบโต้ต่ออาวุธยิงสนับสนุนระยะไกลอย่างเช่นจรวดและปืนใหญ่ที่ยังคงยิงเข้ามาอย่างต่อเนื่องเพื่อไม่ให้พี่น้องได้รับผลกระทบหรือมีการสูญเสียและเมื่อวานนี้ 26 กรกฎาคมเวลาประมาณบ่าย 3 โมงครึ่งกระสุนปืนใหญ่ของกัมพูชายังคงพุ่งเป้าใส่โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลที่จังหวัดศรีสะเกษได้รับความเสียหายอย่างหนักที่ตัวอาคารแต่ไม่มีผู้เสียชีวิตหรือได้รับบาดเจ็บเพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ได้มีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยออกไปก่อนแล้ว อีกทั้งยังปรากฏข่าวสารความเคลื่อนไหวว่าอาจมีอาวุธที่มีประสิทธิภาพอย่างเช่น PHL-03 RM70 BM21 ที่อาจมีแนวโน้มที่จะเข้ามาสนับสนุนเพิ่มเติมให้กับฝ่ายกัมพูชานั่นอาจแสดงถึงท่าทีของกัมพูชาที่ฝ่ายไทยยังไม่สามารถไว้วางใจได้โดยสถานการณ์ล่าสุดฝ่ายกัมพูชายังไม่หยุดโจมตีด้วยอาวุธทุกรูปแบบต่อฝ่ายไทย ล่าสุดเพจ Facebook วัฒนานาโนผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังได้โพสต์ข้อความภารกิจ F16 ทัพไฟไทยถล่มฐานเขมรได้อีกจุดโดยระบุว่า Day 4 ทัพฟ้าไทยส่ง F16 Gripen บินหย่อนไข่ถล่มปืนใหญ่ BM21 ฐานทหารเขมรที่ปราสาทตาควายตาเมือนธมหลังเขมรไม่สนใดๆยิงทำลายปราสาทโบราณสถานหวังโจมตีทหารไทย มีรายงานว่าวันนี้ 27 กรกฎาคมเวลาประมาณ 11 นาฬิกากองทัพอากาศส่งเครื่องบินขับไล่ F16 จำนวน 2 ลำ และเครื่องบินกิฟเพน 2 ลำ ออกปฏิบัติการโจมตีพื้นที่ยุทธบริเวณ เป้าหมายทหารของทหารกัมพูชา ในบริเวณปราสาทตาควาย และปราสาทตาเมือนธมจังหวัดสุรินทร์ถือเป็นจุดที่ทางทหารกัมพูชาได้ตั้งปืนใหญ่และจรวดและยิงข้ามมาทำลายฝั่งประเทศไทยทางนี้ผลการปฏิบัติสามารถทำลายเป้าหมายได้ทั้ง2จุดและบินกลับฐานปฏิบัติด้วยความปลอดภัย ทางนี้ก็มีรายงานด้วยว่านายนพดล กนิกาผู้อำนวยการสำนักวิจัยซุปเปอร์โพลเปิดเผยผลสำรวจเรื่องสำรวจความคิดเห็นของประชาชนต่อสถานการณ์สู้รบไทยกัมพูชาที่จัดทำขึ้นระหว่างวันที่ 25-26 กรกฎาคม โดยใช้ทางวิธีวิจัยเชิงปริมาณและเชิงคุณภาพจากกลุ่มตัวอย่างประชาชนทุกสาขาอาชีพทั่วประเทศจำนวนทั้งสิ้น 1,054 ตัวอย่าง เมื่อสอบถามความคิดเห็นของประชาชนต่อการสู้รบไทยกัมพูชาพบว่าเกือบ100% คือ 99.5% เชื่อมั่นต่อกองทัพไทยจะปกป้องรักษาผืนแผ่นดินไทยได้รองลงมาก็คือ 94.3% ต้องการให้ฝ่ายการเมืองดูแลเยียวยาประชาชนผู้อพยพให้ดีกว่านี้เช่นค่าครองชีพภาระค่าใช้จ่ายหนี้สินสวัสดิการอาชีพการงานสุขอนามัยเป็นต้น ร้อยละ 91.8 ต้องการเห็นคนไทยสามัคคีไม่ทะเลาะกันเองร่วมแรงร่วมใจช่วยเหลือกันร้อยละ 91.5 ต้องการให้รัฐบาลเร่งเจรจาสันติภาพแต่ต้องไม่ยอมอ่อนข้อต่อผู้รุกราน ร้อยละ 88.9 ต้องการให้รัฐบาลเร่งฟื้นฟูเศรษฐกิจและอาชีพรายได้ของประชาชนหลังสงคราม นายนพดลกล่าวว่าผลสำรวจนี้สะท้อนศรัทธาสูงสุดที่ประชาชนมีต่อกองทัพไทยในฐานะผู้พิทักษ์อธิปไตยซึ่งบ่งชี้ถึงทุนทางสังคมที่สำคัญยิ่งของประเทศนอกจากนี้ประชาชนไม่ได้เรียกร้องชัยชนะเพียงอย่างเดียวแต่ 94.3% ต้องการเยียวยาจากรัฐบาลเชิงมนุษยธรรมต่อผู้อพยพซึ่งชี้ให้เห็นว่าความมั่นคงทางสังคมมีความสำคัญเทียบเท่ากับความมั่นคงของชาติในขณะที่ความสามัคคีภายในชาติและการเจรจาอย่างมีศักดิ์ศรีอยู่ในระดับใกล้เคียงกัน 91.8% และ 91.5% แสดงให้เห็นความต้องการชนะสงครามภายนอกโดยไม่แตกแยกภายใน เป็นอีกสิ่งที่สะท้อนนะคะว่าคนไทยเชื่อมั่นฝีมือกองทัพทุกหมู่เหล่าว่าจะสามารถปิดเกมกับศึกเขมรได้ขอทุกท่านส่งแรงใจช่วยทหารแนวหน้ากันนะคะ